สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงตัวอย่างนะครับ Spiderman Across the Spiderverse ที่ได้ออกมาแล้วนะครับ ผมก็เรียกได้ว่านี่มันยุคแห่ง Spider-Man ชัดๆเลย นอกจาก Spider-Man ใน MCU แล้วเนี่ยอีกหนึ่ง Spider-Man ที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามเป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วหนังเองเนี่ยก็ประสบความสำเร็จมากๆด้วย แม้ว่าหนังเองเนี่ยจะเป็นแอนิเมชันด้วยซ้ำไปนะครับ แต่แบบว่าทำออกมาได้คุณภาพล้นจอคับจอมากๆเลยถูกไหมนั่นก็คือ Spider-Man Into the Spider-Verse นะครับ อันนี้ก็จะมีภาคต่อมาเป็นภาค สอง แล้วนะครับผมนั่นก็คือ Spider-Man Across the Spider-Verse นะครับ แล้วแน่นอนในภาคนี้นะครับผมด้วยความที่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันน่าจะ epic สุดๆเลยนะครับ มันน่าจะเวอร์วังอลังการมากๆ มันเลยต้องถูกแบ่งออกเป็น สอง part ด้วยนะครับ นี่จะเป็นเรื่องราวของ part หนึ่งนะครับผมเรื่องราวจะเป็นเช่นไรตัวอย่างได้มาแล้วหากใครยังไม่ได้ดูตัวอย่างไปดูตัวอย่างกันก่อนเลย แล้วในคลิปนี้เราจะมาเจาะตัวอย่างกันนะครับ ว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับผมตัวอย่างมันมีอะไรน่าสนใจซ่อนอยู่กันบ้างครับ เราไปเริ่มฟังกันเลย เปิดตัวอย่างมาเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นว่า meanwhile in another another universe แล้วจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีเหมือน glitch ความกระตุกที่เกิดขึ้นอ่ะ แล้วมันก็ได้เปลี่ยนทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นภาษาฮินดีนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรนะครับผมหมายความว่าในเรื่องราวนี้เนี่ยเราจะได้เห็นอะไรเกี่ยวกับภาษาฮินดีอย่างนั้นเหรอ Spider-Man อินเดียยังไงนะครับผม Spider-Man อินเดียเนี่ยจะได้ปรากฏออกมาในเรื่องนี้ แล้วถ้าเราอิงกันตาม comic เนี่ยนะครับ ใน comic เอง Spider-Man อินเดียก็ได้โผล่มาในเหตุการณ์ Spider-Verse เหมือนกัน และหากเราย้อนกลับไปใน teaser ที่มันมีแต่โลโก้แล้วโลโก้ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาพร้อมกับมีตัวเลข สองศูนย์สองสอง อยู่อะโลโก้มันก็เปลี่ยนแวบๆๆไปนะครับผมมีหนึ่งในโลโก้เนี่ยที่เป็นสีขาวเขียวส้มนะครับได้ปรากฏตัวออกมา ซึ่งเราก็ยังไม่รู้หรอกว่าเอ้ยโลโก้นั้นมันคืออะไรอะแต่พอมาเจอกับภาษาฮินดีเนี่ยก็พอจะเดาได้นะครับผมว่ามันคือธงของประเทศอินเดียนั่นเอง ก็เรียกได้ว่ามันก็คือ Spider-Man อินเดียนั่นแหละครับ จากนั้นไปที่จุดที่ สอง กันเลยดีกว่า นอกจากภาษาฮินดีอ่ะก็มีภาษาสเปนมาด้วยเหมือนกันครับ ซึ่งภาษาสเปนเนี่ยมันน่าจะหมายถึงตัวของมิเกลโอฮาร่านะครับผมรู้ว่า Spider-Man สองศูนย์เก้าเก้า ก็น่าจะมีการไปเยี่ยมจักรวาลในอนาคตให้เราได้เห็นเหมือนกันครับในหนังเรื่องนี้จากนั้นเองจุดต่อมาก็คือในตอนที่ Miles Morales นั้นกำลังนอนฟังเพลงอยู่นะครับผมฟัง Sunflower เนี่ยแล้วจากนั้นก็มีเสียงของเกวนมา ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้เนี่ยก็เหมือนกับในตอนจบของภาคแรกเลยนะครับแต่มันก็มีความแตกต่างอยู่บ้างนะครับผมเช่นหน้าตาของ Miles Morales เนี่ยก็ถูกทำให้ดูโตขึ้นนะครับผมหน้ายาวขึ้น ดูจะเป็นแบบคนที่แบบเป็นผู้ใหญ่เป็นเด็กที่แบบโตขึ้นอะไรแบบนี้ และตัวของเกวนเองเนี่ยก็มีดีไซน์ที่ต่างกันออกไปก็คือตรงปลายผมของเธอเนี่ยนะครับผมมีการย้อมสีชมพูมาด้วย ต่อจากนั้นสิ่งของที่เหมือนลอยๆอยู่ในห้องเนี่ยนะครับก็มีหลายจุดเลยที่น่าสนใจ มีจอยเพย์นะครับผมมีการ์ดที่เขียนว่าเทริยากิมอนนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนโปเกมอนในจักรวาลอันนี้แหละแล้วก็มีการ์ดที่เป็นวงกลมเหมือนเป็นโปเกบอลด้วยนะครับผมแต่ทำให้เหมือนไม่ได้นะครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยก็มีรูปที่เขาถ่ายกับลุงของเขาที่ตายไปแล้วที่เป็นตัวร้ายในภาคแรก Prowler ด้วยเหมือนกันแล้วก็มีหนังสือของ Spider-Man ของตัวเขาเองด้วยนะครับผมแล้วก็เขียนว่าถูกแต่งโดยนี่เลยนะครับศิลปินแซนฟอร์ดกรีนนะครับเขาคนนี้ก็คือคนที่วาดเรื่องของไมล์ใน Marvel แบบจริงๆในโลกแห่งความจริงเนี่ยมาเยอะมากๆเลยนะครับแล้วชื่อหนังสืออันนี้ก็เขียนว่า True Life Tale of Spider-Man นะครับต่อจากนั้นไปดูจุดถัดมาที่น่าสนใจกันเลยดีกว่าในชั้นวางของของ Miles เนี่ยมีโมเดล Spider Mobile อยู่ด้วยซึ่งเราก็ได้เห็นเวอร์ชันจริงเนี่ยไปในภาคที่แล้วแล้วถูกไหมต่อจากนั้นนะครับถ้าเราสังเกตที่ตัวของเกวนดีๆเนี่ยตัวของเกวนจะมีกำไลที่เหมือนใช้เดินทางระหว่าง multiverse อยู่ด้วยครับผมซึ่งกำไลนี้เองเนี่ยก็ได้ปรากฏออกมาใน end credit ของ Spider-Man เรื่องที่แล้วนะครับผมนั่นก็คือ Spider-Man Into the Spider-Verse นั่นเองมันได้ปรากฏออกมาอยู่ในข้อมือของมิเกลโอฮาร่าหรือว่า Spider-Man สองพันเก้าสิบเก้า แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างจะน่าสนใจเลยนะครับกับหนังที่เกี่ยวข้องกับ Marvel เนี่ยนะครับผมก็คือในชั้นวางตุ๊กตาของ Miles Morales เนี่ยมีตุ๊กตายีราฟอยู่ด้วยนะครับในห้องของเคทบิชอปในซีรีส์ Hawkeye เนี่ยก็มีตุ๊กตายีราฟเหมือนกันนะครับหรือแม้แต่ใน Eternal เองเนี่ยตัวของเดนวิทแมนนะก็ยังบอกเลยว่าเขาอยากเป็นยีราฟหรือในซีรีส์ WandaVision เนี่ยก็ยังมีเหมือนตุ๊กตายีราฟปลอมเนี่ยอยู่ในบ้านของวิชั่นกับวานด้าเลยเฮ้ยคือมาเวลมันจะเป็นอะไรกับยีราฟวะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับจะมีความหมายแฝงอะไรไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่เอาเป็นว่าไปที่จุดต่อไปกันเลยดีกว่าในจุดที่ไมล์เนี่ยนะครับผมกำลังเดินทางข้าม multiverse อยู่อะมันก็ดูจะเดินทางแบบผ่านทางแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นอุโมงค์ในช่อง multiverse แล้วกันที่เป็นอุโมงค์ห้าเหลี่ยมเนี่ยซึ่งอุโมงค์เนี้ยคาดว่าน่าจะเป็นเหมือนเทคโนโลยีของกำไลอะครับผมกำไลที่คอยเหมือนทำให้เราเดินทางไปยัง multiverse ได้ก็น่าจะเป็นเหมือนเราได้เห็น multiverse ละแล้วก็วิธีในการเดินทางเนี่ยกำไลอาจจะสร้างอุโมงค์มาทำให้เดินทางไปยัง multiverse ที่เราต้องการไปถูกได้อะไรแบบนี้ถ้าเหมือนกำไลพังเนี่ยก็อาจจะเดินทางมั่วไปหมดเลยหรือในระหว่างเดินทางอยู่กำไลพังเนี่ยนะครับผมก็อาจจะทำให้หลงไปยัง multiverse อื่นๆได้นะครับซึ่งก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันว่าจะได้เห็นนะครับผมในหนังเรื่องนี้แล้วก็ต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับจะมีช็อตที่ไปโลก Spider-Man อินเดียเนี่ยซึ่งก็ทุกอย่างในนั้นน่ะเหมือนจะกลายเป็นภาษาฮินดีไปหมดเลยขนาดในตอนตกไปชนอะไรเอฟเฟกต์ที่กระเด้งขึ้นมาเป็นเสียงเหมือนในแบบเวลาเราอ่าน comic อ่ะก็ยังเปลี่ยนเป็นภาษาฮินดีด้วยซ้ำไปแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เดินทางไปยังโลกของมิเกลโอฮาร่านะครับหรือว่าโลกของ Spider-Man สองพันเก้าสิบเก้า ก็จะเป็นโลกที่ดูเป็นอนาคตอะไรแบบนี้มากๆเลยและจุดที่น่าสนใจก็คือใยของเขาเนี่ยนะครับผมก็เป็นใยที่เรืองแสงออกมาได้ด้วยแล้วก็เหมือนจะมีข้อความภาษาสเปนเขียนอยู่ซึ่งน่าจะแปลว่าเหมือนให้แบบขับรถเนี่ยตาม speed limit นะแล้วก็มีการเขียนเหมือนเป็นชื่อบริษัทของมิเกลโอฮาร่าอยู่ด้วยนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นเหมือนเป็นฉากจบถูกไหมแล้วก็จะเป็นโลโก้ Spider-Man ต่างๆขึ้นมาซึ่งก็น่าจะเป็นตัวบอกใบ้นะว่าจะมี Spider-Man ตัวไหนที่มาอีกนะครับนอกจาก Spider-Man อินเดียกับตัวของ Spider-Man สองพัน เก้าเก้า น่าจะมี Spider-Man เวอร์ชันญี่ปุ่นนะครับมานะครับผม Spider-Woman มานะครับ Cindy Moon น่าจะมา Ben Reilly น่าจะมานะครับผมน่าจะประมาณนี้นะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะครับผมของวันนี้แล้วกันแล้วก็จบด้วยแบบว่าบอกว่าเอ้ยเรื่องราวนี้เป็นแค่ part one นะถูกไหมมันก็มีอีก part หนึ่งก็คงต้องรอดูกันนะครับผมเรื่องราวนี้จะมาในปีหน้านะครับก็รอติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับเดี๋ยวก็จะเหมือนทำคลิปออกมาเรื่อยๆตามข่าวสารที่มันอัปเดตออกมานั่นแหละเพราะว่าอันนี้จริงๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าโอ้ยยังออกมาค่อนข้างจะน้อยมากๆเลยนะครับยังแทบไม่ได้เล่าอะไรออกมาจากหนังเรื่องนี้เท่าไหร่เลยแค่เป็นแบบโชว์ footage ให้เห็นถึงแอนิเมชันแล้วก็อาจจะเป็นตัวละครที่จะมาถึงอะแต่แบบว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นได้ยังไงตัวร้ายเป็นใครอะไรแบบนี้เรายังแบบไม่รู้อะไรเลยในนี้นะครับผมท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ